สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตำบักถั่วใส่แครอทเนาะจ้ะเนาะ กินกับอันนึ่งหอยนะจ๊ะคนค่ะมื้อนี้ก็ได้ สิใส่พริกบ่หลายเนาะจ๊ะใส่สัก สามสี่ เม็ดเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ถั่วก็ซอยไว้เลยละผักแก้มก็สิมีผัก ผักกาดหินนะคะผักกาดหินบ้านเฮาเนาะจ้ะ อืม นี่นะคะใส่ในนี้นะคะ นี่ก็สิเอาถั่วลงเนาะจ้ะ ถั่วก็ตัดไว้นำแน่ อันนี้สงสัยสีเหลือบ่เห็น อ่ะตำพริกก่อนลืม ขออนุญาตตำข้างล่างนะคะทุกคน อ่ะมันมีผ้าห่อพอดีข้างล่างนะจ๊ะเนาะ ตำพริกก่อนนะจ๊ะก็ไปตำข้างบน นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบซอยถั่วลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ หั่นไว้แล้วก็มีละถั่วนะคะ อันนี้ บ่เห็นหรือแนวใดรอดเล็ดรอดออกมาหน่วยนึงเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ถั่วนะคะลงมาเลยจ้า พริกที่เหลือก็เอาไว้ อ่ะ ถั่วถั่วถั่ว นะคะ ทีนี้ก็ ตำถั่วก่อนเนาะจ้ะ อันถาดผ้าเข้าแม่อ๋อใส่หอยมันบ่ลูก ตำข้างล่างเนาะจ้ะเนาะแป๊บนึงจ้ะ ข้างบนย่านมันไหม้มันทะลุนะนะจ๊ะ แขนเริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้องเริ่มใช้งานได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ หากยังบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกจ้ะก็พอเฮ็ดได้อยู่ เรียบร้อยนะคะทุกคน ถั่วสาวเดือนตำถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาใส่แครอทที่เหลือเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้าแครอท นี่นะคะ ทีนี้ก็จะมาซอยอัน มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศตามด้วยมะนาวนะคะ เรียบร้อย มะนาว
แก้วแม่บ่
แก้วแม่
กินน้ำ
กินเลย มะนาวบีบลงมะนาวน้ำหลายๆพี่น้อง สิบเน้นส้มปานใดเนาะจ้าบ่ค่อยมากปานใดเนาะจ้าส้ม นะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาบ่มีเด้อ น้ำปลาเฮาบ่มีเด้อจ้า ใส่น้ำปลาร้า
เดี๋ยวมื้อแลงอีหล่าสิซื้อมา
ลืมไม่ลืมแม่ซื้อก็ได้แต่ไม่ลืม ผงนัวนะคะ
บิ๊กซีของถูกถูก
ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยนึงเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาล น้ำตาลน้อยนึงจ้าลงไปเลยแค่ รสกลมกล่อมหวานน้อยนึง หวานน้อยนะคะ ช้อน อืมอือหือกระเด็น กระเด็นเข้าปากเข้าตา ค่อยๆตำน้ำหลายๆพี่น้องไอ้น้ำแครอท น้ำแครอทนะคะทุกคน น้ำแครอทน้ำมะเขือเทศเนาะ หอมนะคะหอมปลาร้าตัวนี้ หอมมากมายเลยนะคะทุกคนค่ะ เอาซิมค่ะทีนี้ ตำแรกหลายมันสิบ่แซ่บ อืม อืมพอดีแล้วเด้พี่น้อง นะ พอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง สะเดือนไปเอาถาดหอยก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะถาดหอยแมงภู่ เราจะมาเทใส่ถาดหอยแมงภู่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ลงก่อนนะคะทุกคน อันนี้กับกล้วยหน่วยเดียวเอาไว้น้อง เอาไว้กิน อันนี้ก็ผักเอาลงไปเลย ผักกาดเอา ค่ะ นี่ก็เทลงเลยเนาะจ้ะเนาะ ลงหอยแมงภู่เรียบร้อยแล้ว ใส่ถาดนำกันเลยจ้า สุดยอดแซ่บเด้อพี่น้องตำถั่วใส่แครอท ยั่วๆ น้ำปลาร้านัวนัวพี่น้องจ้านะคะ ปลาร้านัวๆเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ คนคะ ตำถั่วใส่แครอท นะคะนี่ทุกคน แซ่บแต่แซ่บบ่จ้า สุดยอดเลยเนาะจ้าเนาะนะคะ มาเด้อมากินน้ำกันจ้านะคะ หอยแมงภู่นี่หวานหวานเลยพี่น้องสดๆหวานๆเลยนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็สิเก็บเมียนก่อนเนาะจ้าเนาะ เก็บเมียนก่อนเนาะจ้า ตามแล้วแล้วก็ ไปล้างโคกล้างอย่างก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ นะคะ ล้างครกล้างอะไรก่อน มวยกับข้าวติดเนาะจ้ะ อุ่นข้าวเย็นข้าวติดมวยก็จะได้ล้างออกนะจ๊ะ ลืมเอาหอยไปปล่อย หอยทะเลที่สาวเดือนเอามาวันนั้นน่ะไม่ได้กินทุกคน ลืม เอาไปปล่อยซะเนาะพี่น้อง นะ ลึกตนเพื่อนเนาะหอยเอามากะทรมานคือว่าล่ะพี่น้องใส่ถุงไว้แต่พันตายเลยแต่ไม่ตายนะทุกคน เก็บอัน มะนาวใส่ตู้เย็นไว้ก่อน บ้านแม่เดือนเหมือนเดิมทุกประการ นะคะ ถาดไว้ก่อน อ่ะเรียบร้อยทุกคน เอาวันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปก่อนนะคะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ